เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาดูผักสวนครัวเล็กๆ ของเราค่ะ วันนี้เราจะเก็บพริกนะคะทุกคน พริกก็ เมื่อกี้คลิปที่แล้วเก็บไปแล้วค่ะ ได้หน่อยหนึ่ง คลิปเป็นพริกขี้หนูนะคะทุกคน เก็บแช่ใส่ตู้เย็นไว้กินปีหน้าค่ะ นะคะ ต้นนี้ที่เก็บไปแล้ว มาเก็บต้นนี้กันต่อค่ะ เล็กๆ อย่างเงี้ยเขาก็สุกแล้วทุกคน เขาแก่แล้วเนาะ ก็จะเหลือไว้กิน เก็บกินทีละนิด ดอกใหม่ๆ เขาจะได้ขึ้นมาทุกคน เนี่ยค่ะ ภูมิใจมากเลยปีนี้ได้กินพริกดกมาก ทุกปีไม่ขึ้นทุกคน นี่แหละค่ะ คนไทยในต่างแดน หาอยู่หากินในสวนหลังบ้าน <laughs> ปีนี้ไม่ค่อยได้ปลูกผักเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะทุกคน เพิ่งมาปลูกตอนทีหลังเนาะทุกคน มันก็เลยขึ้นช้า เก็บช้าหน่อยทุกคน มันเล็มยาก กลัวจะไปตัดถูกดอกเขาค่ะ ดอกที่กำลังจะเกิดเนาะ ก็เลยเก็บช้าหน่อยนะคะ เผ็ดมากทุกคน กินกับไส้กรอกเนาะทุกคนเนาะ ไส้กรอกอีสานก็หาที่จะแบบว่าใครแบบอร่อยอร่อยนะคะ หายาก ที่นี่ก็ทุกคนก็มาหัดทำกันเนาะ ทุกคนมาหัดทำกัน ที่นี่ต้องหัดทำหมดทุกคน ที่นี่จะต้องอยากกินอะไรทำเองค่ะทุกคน มันไม่ใช่ว่าออกไปปากซอยไปหาซื้อได้เหมือนบ้านเรา ไปตลาดลงตลาดนัดก็เต็มเนาะทุกคน ที่นี่ต้องหาซื้อเอง เอ้ย ต้องหัดทำเอง หาซื้อไม่ได้ นี่ อันใหม่ๆ เขาจะได้ขึ้นค่ะ เผ็ดจี๊ดเลยทุกคน มันเผ็ดไม่อร่อยนะ มันเผ็ดโดดๆ เนาะทุกคน เอาไปทำพริกกะปิ เอาไปทำน้ำจิ้มสามรสเลย แซ่บมากค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ปีนี้ดกมากทุกคน เขาเริ่มเหลืองแล้วค่ะทุกคน ลูกเล็กๆ เหมือนเขาจะยังไม่แก่นะทุกคน นี่ทุกคน กิ่งหนึ่งมีตั้ง เนี่ย บางหนึ่ง สอง เนี่ย ดกทุกนั่นเลยค่ะ พริกขี้หนู ดกทุกกิ่งเลย ทุกคน ตอนแรกดอกมะเขือเราร่วงเต็ม ร่วงไปหมดเลยค่ะ ไม่ติดลูก แล้วคราวนี้เราลองทำตามสูตร เอาน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวใส่ไข่ทั้งลูกเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่เรดบูลให้เขาค่ะ เริ่มเขียวขึ้นมาทุกคน มาคอยดูกันว่าจะได้ผลไหม จะติดดอกติดลูกเหมือนที่เขาว่าไหม มาดูกันนะคะว่าจะร่วงไหม มาลุ้นกัน ไม่ได้กินเลยทุกคน ปลูกทีไรเป็น พอจะติดลูกแล้วก็เป็น หิมะตกค่ะทุกคน ปีที่แล้ว หนาวจนหิมะตก ก็เลยไม่ได้กินมะเขือ มาดูกันนะคะว่าปีนี้จะได้กินไหม <coughs> นี่ เก็บใกล้หมดแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้จะคุยอะไรทุกคน ช่วงนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ ขอส่งกำลังใจให้พี่ทหารไทย แล้วก็ขอให้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นปลอดภัยทุกคนเนาะทุกคน สงครามเนาะ ไม่รู้พูดยังไง บอกได้คำเดียวว่า ยังไงอะ ไม่อยากได้ยินว่าคำว่าเขมรทุกคนเนาะ จริงๆ แล้วเขมรนะทุกคน หรือว่าต่างด้าวที่มาอยู่บ้านเราอะทุกคน บางทีเขาไม่ค่อยใจดีนะทุกคน เขาไม่ใจดีกับพวกคนไทยนะ บางคนนะคะทุกคน มาแล้วก็มาเก่งมาซ่านะทุกคน พูดแล้วก็เราเคยเจอค่ะ พูดแล้วก็ขึ้น เวลาไปซื้อของนี่หยิ่งๆ นะทุกคน คนเขมร มันจะมีตลาดนัด ตลาดขายของอยู่ที่หนึ่งที่พัทยา มีแต่แม่ค้าเขมรทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เราจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน รู้แต่ว่าอยู่แถวสุขุมวิทนะคะทุกคน หยิ่ง เขาใส่ทอง เขารวยกันนะทุกคนนะ มาขายอยู่ที่เมืองไทยไม่มีสำนึกบุญคุณเลยทุกคน พูดไปนู่นทุกคน <laughs> โอ้ย คัน โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเก็บต่อ